เดี๋ยวครับอยู่กับ Mindpan tripper ครับผม ตื่นหรือยัง
ง่วง ยังงัวเงียอยู่
คือ
อยู่ดีๆก็ลากมา
ตื่น ตื่นหรือยังหรือยังไม่ได้นอน
นอนแล้วนอนแค่นอนไปแล้วไง
ครับ
นอนไปสองชั่วโมงเอง
วันนี้เรามางานอะไรเอ่ย
น่าสีงานอะไรอ่ะ <laughs> งัวอยู่
นี่ฮะ โฮงเฮียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา
อ๋อ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อันนี้
อันนี้เป็นลายผ้าต้องเจ้า
มัน
ลายฉลุลาย
ฉลุลายอ๋อ
อ่า อันนี้จะเป็นผ้า
ครับ
อันนี้ผ้า
เป็นผ้าหมดเลย
เป็นผ้าหมดเลย
อ๋อ เป็นตุง
อ่า อันนี้เป็นตุง อันนี้เป็นห้องตุงใกล้คิงเนาะ
ครับ
คนเมืองเมื่อก่อนห้องว่าตุง ตุง ตุง ตุงที่เปิ้นใจในงานสืบชะตา
ครับ
อ๋อ
ใกล้คิงก็คือเท่าตัว
อ๋อ
เต้า เต้าตัว
เต้าตัว
อ่า
ครับ ผมเต้าตัวได้หรอ <laughs> แต่แล้วคนต่อกรมันสูงนะ
น่าจะนะก็คือเหตุการณ์สมมุติหมดอะเนาะ
ใช่ไหม ตุงเต้าตัว
อืม ตรงใกล้คิง
ก็นึกดูว่าคนเมื่อก่อนสูงเท่าไหร่ก็ตุงสูงเท่านั้นนะครับ
อ่าโอเคแต่แต่คนบ้านเฮาบ้านหน้าปัจจุบันในตำปักล็อกแป๊ก
ก็เกือบสองเมตร <laughs> แกดแกดกันหมดแล้ว
เออแม่นแก่นกันพอเสียยังนมมันเติง
นะครับ <laughs>
แถมชั่วโมงอ่ะ
โอเคครับก็นี่คือตุงเต้าตัว
อ่ะมันนี้ข้างตีตีหกคนชั่วโมงนึงอ่ะ
การหักส่วนเอาใช้หมอกเอา
<laughs>
อืม
ฐานพระทอสวัสดีครับ
เพราะว่าดาบแต่ละเล่มด้ามขนาดใหญ่
สวัสดีครับ
วันนี้คือเรียกว่าอะไร
บ่เท่ากัน
เราม้ากับ
เอ่ย
เอ่อ
บะเต้า
ครับซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของสลาตีใบดาบมันกำ
ฐานผ้าซิ่นตีนจกครับตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเส้นยืนอยู่นะครับ
มันตีใบใหญ่ใบน้อยเขา
อ่าครับผม
หยอด
ครับ
ก็ต้องมาปรับตามนั้นเหมือนกัน
ขึ้นเส้นยืนอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผ้าตีทอสเซตแล้วนะครับอันนี้ในส่วนของผ้าตีนจกเองครับ
อืม และและ อ่ะคำคำถามที่ผมถามคือว่า
ว้าว
จกก็คือการเพิ่มเส้นพุ่งพิเศษนะครับ
อย่างอย่างสลาออบเนี่ย
ครับ
เข้าไปในเนื้อผ้าปกติถ้าสมมุติเราทอเนี่ย
ขันเนี่ยเพิ่นขึ้นรูปก่อน ขึ้นรูปทรงก่อนแล้วถึงจะตอกดุลลาย
เอ่อผ้าตี
แต่ของสลาแคบหมูเนี่ย
ทอเป็นผ้าพื้นก็จะเป็นลักษณะนี้ไปนะครับการจกนี่คือการเพิ่มเส้นพุ่งพิเศษนะครับเป็นไหมกาเป็นเส้นโลหะมีค่ากาเข้าไปในเนื้อผ้าทำให้เกิดลวดลาย
มันเป็น เงินตีเข้าไปไปขอบ ขอบ ฟักขอบดาบเนี่ย
เขาก็ต้องทำ
เนี่ยครับ
อืม
โดยตังเฮาตัง
เป็นแผ่นก่อนครับ
เนี่ยเป็นแผ่น
ตังล้านนาเฮาเนี่ยเฮามักจะ
แล้วก็
ของผมนี่คือตัดสเกลเป็นกระดาษ
จกทางด้านหลัง นะครับ
อ๋อฮะ
อ่ะ
กับด้ามดาบตัวจริงก่อน
อันนี้คือด้านหลังคือด้านหลังนี่
ครับ
เสร็จแล้วเรารีดเปลี่ยนเป็นแผ่นมาแปะลงบนชันแล้วก็ขี้
เขาจะเก็บเก็บผมให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ
อืมครับ
ย้าก็
คือแทบจะเหมือนด้านหน้าเลย
คัดลายลงไปลอก
ครับ
นะครับ
ลายลงไป
อันนี้คือเป็นการ
อ๋อ
ครับพอลอกลายได้ปุ๊บเราก็
เก็บผมที่เรียบร้อยนี่คือแบบเป็นเอกลักษณ์ของผ้าซิ่นตีนจกนะครับ
ใช้วิธีการเดียวกับสลุง
ครับ
แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีความงามของ
ก็คือ ตรงตรงเรียกว่าดุ้งออกมาก่อน
ตรง อ่า
อืม
ดุ้งเอามิติ ซึ่งเทคนิคดุ้งนี่มันก็จะ
ก็จะมีความรายละเอียด
แล้วแต่งานนั้นๆเหมือนกัน
เล็กๆน้อย
แม่น
งาน
ครับ
ครับ
ขันกับทำอย่างงานของผมจะทำอย่างนึง
อันนี้ก็จะมีการตกแต่งเอ่อ
ครับ
เราจะดุ้งคนละแบบกัน
เป็น เป็นแบบเป็น
อืม
แล้วก็
สีแบบพระราชินีในสมัยรัชกาลที่หกลงมาครับที่จะมีการใช้สีที่มัน
กลับด้านแล้วก็ ม้วนเชื่อม เข้าลูกเป็นกระบอก
อ๋อคล้ายๆว่าอ่ะแสดงว่าผมเข้าใจถูกละ
สี หวานขึ้นนะครับ แบบแบบใช้สีจารีตแบบเป็นสีแดงอย่างเดียวนะครับ
ว่า จะต้อง
ๆครับ
คือมีการเปลี่ยนสีเล็บเพื่อเป็นสีที่หวานขึ้นแล้วก็มีการ
เหมือนทำให้มันปูดออกมาก่อนเพื่อมันนูนออกมาก่อน
ครับ
ตกแต่งตรงปลายปลายเชิงเนี่ยครับ
ในลักษณะของแผ่นยาว แล้วถึงจะ
อืม
ประมาณนี้
ม้วน
ครับ
ม้วนเชื่อม
เพื่อเป็นทรงกระบอก
แต่ก็ยังใช้เทคนิคเดิมเทคนิคเนี่ย
ครับ
แล้วถึงจะมา
บ่เคยเปลี่ยนเลยคือยังเป็นเทคนิคจกอยู่
เอาชันกอกเข้าไปในกระบอก
ก่อเข้าไปแล้วถึงจะตอก
แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือสีสัน
ตอกเก็บกำ
ตอกตั้งนอกอ๋อโอเค
นะครับแล้วก็ลวดลายบางอย่างนะครับ
แสดงว่า
มันดูวิจิตรขึ้น
แสดงว่า
มันดูสวยงาม
ใช่ครับ
พอผม
ขึ้น
ใช่ครับแต่แล้วแต่ความแล้วแต่ความนิยมของสมัยนั้นว่าเทรนด์
เข้าใจพอผมพอผมสงสัยมาเมินละว่า มันเป็นทรงกระบอกน้อยๆเนี่ย
คือเทรนด์โลกคือไทยเนี่ยครับเทรนด์โลกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะครับ
แล้วเปิ่นจะไปดุนจากตังไหนออกมาอย่าง
ครับ
ว่าไทยไทยไทยมีการติดต่อจากต่างประเทศมากอยู่แล้ว
ใด มันบ่เหมือนขัน ขันมันมีพื้นที่เข้าเข้าอยู่แต่
เทรนด์การใช้สีของแบบต่างประเทศเนี่ยไทยก็ห้ามมาตั้งแต่
อันนี้มันหูมันน้อย
หูมันน้อย
หลายปีมาแล้วเนี่ยครับประมาณนี้
เนาะมันมันเข้าเข้าตังไหนยากนะครับแสดงว่า
อืมตามนี้เลยครับคือ ก็จะมี
ก็มีวิธีการดุนเอาเนื้อโลหะเพื่อมันนูนออกมาก่อน
เส้นสายสวยงาม
แล้วก็ทำเป็นวงรอบ
ขอบคุณสำหรับสาระครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วก็ถึงจะตอกตั้งนอกเข้าไปแหมกำหนึ่ง
นะครับก็ จบไป
โอเคนะครับจะซับซ้อนกว่าแหมน้อยหนึ่งครับครับอันนี้เข้าใจเพราะว่า
สำหรับฐาน พอสิ้นตีนจก นะครับ
มันมันถูกเอาไปประกอบต้องมา
ไม่อ่าน
สลาดอกไหว
วัดเนาะว่า ห้องไหนขนาดไหนสัดส่วนต่อใด
เขาก็จะเป็นเอ่อ
กระดาษกับกิโลทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับ
ทำอ๋อ
กระดาษที่เราตัดแรกครับ
ติดผมอะเหรอ
อ๋อหมายความว่าเขาต้องตัด
น่าจะนะ
แพทเทิร์นที่เป็นกระดาษก่อน
ดอกไหวตัวนี้เดี๋ยวนะ
ว่าจากนั้น การวางการวางทุกอย่างก็คืออยู่ที่กระดาษการเว้นช่องใส่ว่า
หารายละเอียดก่อน
เราใส่เส้นไหมตัวเนี้ยมันจะต้องกว้างเท่าใดเท่าใดเราก็ต้อง
นี่ไงมันก็จะประมาณเนี้ยมั้ง ตามรูป
เอาไว้ใส่
เว้นไว้
เว้นไว้เลย
ฟอนต์ปะ
อ๋อแล้วก็มาใส่ที่หลัง
เอาไว้ใส่เอาไว้ใส่ตอนฟอนต์เล็บ
เราก็เก็บงานข้างนอกเรียบร้อยเราเข้าเข้าเราก็เอาเส้นไหมมา
ไองานอะไรอย่างงี้ไหม
เป็นไปได้เพราะว่า
ติด ทีหลัง
ครับ
ไหนไหนไหนคนงาม
โอเค
โอ้
ไม่ได้
อัน
ย
ก็จะถามต่อเนื่องไปเลย
ไงคนงาม
ใส่นี่แล
ตีสลาออฟ
สวัสดี
้ว
เนาะ
เจ้า
เนื่องจากมีเทคนิคเหมือนกันคือดุน
อันนี้เหรอเปิ้ลฮ้องไว้เหรอพี่ส
ที่อย่างก็ค่ะ
ดุนเงินเหมือนกัน
ดอกไหว
ของสลาออฟ
ลองไม้ไหวค่ะจ้างฟ้อนน้อย
อ๋อ ไอ
เอ่อก่อนจะถามถึงเรื่องเทคนิค
นี่ละลูก
อ๋อ
สลาออฟเฮียนเฮียนการตีขันตีสลุงนี่จากไผ่มาครับ
แผ่นนี้มันทำจากอย่างครับพี่ แผ่นทองเหลือง
บ้านพนอนครับพนอนตีแปด
อ๋อเราก็จะมาพับๆทำเป็นดอก
นะครับ
ก่อนก็คือเป็นชุมชน
ครับ
โอ้ขั้นตอนเยอะมากเลยค่ะ
แม่เชียงเงิน วัวลายเนี่ยครับ
นี่เป็นนักเรียนค่ะ
แล้วก็
จ้า
ทำให้ลูกค่ะ
ไปเฮียนตอน
อ๋อ
ทำให้จ้างฟ้อนน้อย
นี่จังฟอนน้อยนะครับ
จ้างฟ้อนน้อยมีหน้าไปพูดลูกอ่าจะใส่ละ
สวัสดีจ้า
หมู่เดียวคนเฒ่าคือว่า
ก็
ชุมชนเปิ่นรู้เปิ้นเอา
ก็ตัวอย่าง
เก่าที่ยังเหลือในชุมชนนะครับมาตั้งเตาข้างวัด
น้องหันไปทางพูด แม่จะเสียบละ
ดีโคเนี่ย
อืม เครื่องประดับสวยงามสำหรับ
ประดับจ้าง
ไม่แผ่น
สายศิลป์
ฟ้อนโอ้
สายลำ ไหนดูซิเออจ้ะ
ลืมเงินมาก็
ดอกไหวนะครับทำจากแผ่นทองเหลือง
ตั้งแต่สามสามมสามนี่นะ
ในขั้นตอนก็ หาศึกษาเอาว่าเพราะว่ามีแน่นอน
โอ้ แสดงว่ามีใจฮัก โหมขนาด
อันมันจะทำยากมากเลยอ่ะ
อืม
โอเคได้
แต่เพื่อความสวยงาม
อยากแน่นะก็จะได้
<laughs> โอเคขอบคุณครับผม
โอ้ไปใส่แล้วเนอะ โดกันแล้วล่ะแล้วเราเปรี้ยวไม่จูเหรอ
<laughs> อ่ะ ส สลาดอกไหวอ่าผ้าห่อคัมภีร์
สลาเปียวตีคือลูกได้หัน
อืม
เนาะคล้ายๆว่าอันนี้เป็นหันครัวของพ่อเฒ่าแม่มอน แล้วเปิดกับให้จะสงสัยเนาะมันคืออะไรอย่างเนี่ยเนาะ
สมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์เนาะมันก็เขาก็เลยอ่านหนังสือกัน
มันเป็นจะได้เพราะอีก็อยากอยากไปเรียนต่อ
แมน แมนแล้วสวัสดีเจ้า
อยากอยากรู้ต่อว่ามันยากอย่างไร
อันนี้เปิ้นแปลงอย่างพี่
แล้วก็
อันนี้เป็นผ้าห่อคัมภีร์ค่ะ
แล้ว สลาออบจำจำจื่อ
ครับ
เจ้า
สลาที่ได้ไปเรียนตัวเปิดได้ก่อน
อ๋อผ้าห่อคัมภีร์ไอ
เจ้า ที่เปิ้นเอาไปห่อใบลาน
เดี๋ยวนะ ครับ
ไปหุ้มใบลานเนี่ยค่ะรักษาใบลานไว้
อ๋อ
อ่า กันกันฮักกันง้ออย่างเงี้ยค่ะ
เปิ้นฮ้องว่าอย่างก็เซฟของ
เซฟของไว้
อืม
เจ้า ถ้าถ้าตรงบนโต๊ะหั่นอายุร้อยกว่าปีแล้วค่ะเป็นของคนเก่า
ว้าว
เออของคนเฒ่า
คาราวานเลยครับ
ลายเก่าๆอะค่ะ
เฮ้ยของสืบทอดไหนดูสิ
มีเมียจากคุณกับหลาย
นู่นน่ะ
อืม
อ๋อ
อากามารูนะเปิ่น
โอ้คุณทวดสวัสดีครับ
เปิ่นว่าปล่อยตั้งไว้เด้อเอาเครื่องมือมาครับที่หมอปอลลึกนั่นนะครับ
ขออนุญาตประจำโลก
ครับ
ศาสนา
ก็
ก็มาเนี่ย
ลวดลายตามนี้เลยครับ
ตั้งตัวเศร้าอย่างบ้ากับปีห้าเจ็ดครับเก้าเดียว
อืมใช่
ตั้งแต่ปีสี่แปด
มันเปลี่ยนเนาะ
ครับ
ฝึก
เป็นละอ่อนเป็นนักเรียน
เอาเป็นนักเรียน
อันนี้ก็จะเป็นสมัย
แล้วแล้วยังมีงาน
อืม
สมัยเป็นนักเรียนเก็บไว้ก่อน
สวัสดีครับ
หลอกหมดแล้ว คือ
อืม
คือมัน
เพิ่งสังเกตว่าไม้ซี่เล็กจริงเว้ย
มันฝึกใหม่เนาะ มันมันเป็นโลกโบ๊ะบะนะมันจะบ่ค่อยงามกับหลอมถ้าเก็บอันแรกแล้วท่านไม่ได้เนี่ย
เล็กและเก่ามาก ไปขอบคุณครับผม
โอ้มันเป็นครูเนาะ
แปลงพับสา
มีแต่หกเนาะมันเป็นอย่างเงินมันหลอมได้เนาะ
พับสา
นะครับแล้วก็คือวันนี้สลาออฟ
อ่าฮะ มา
ยังพอเฮียนหู้พอตั้งเต่าตั้งอย่างพอหู้กระบวนการทุกอย่างแล้ว
ก็จะเป็นกระดาษสากำลัง
งานที่ทำทุกวันนี้ส่วนใหญ่เป็นอะไรอย่างครับ
ก็มาดู สวัสดีครับ ฐานนี้เกี่ยวกับอย่างครับพี่
แอลเนาะ
อ๋อเป็นการเนี่ยปรับษาครับผม
หนักที่สุด ลักลักคือขันแอล
เป็นคล้ายๆเป็นคัมภีร์ตะกอนไหมครับพี่
และสลุงนี่ก็เป็นส่วนรอง
ครับเป็นสมุดจดบันทึกนี่ครับที่เขาเนี่ยแต่ก่อนครับ
ก็เอาตบๆกันเนี่ยเนาะ
แล้วประเดี๋ยวที่แปะนี่เหลือสลา
ใช่ครับ
แปลงสลุงกี่คน
ทำจากกระดาษสา
ทำจากกระดาษสาครับ
กี่คน
อ๋อ
ทำ
ครับ ตามนี้เลย
แล้วเปิดเปิดแล้วเปิดมาเนี่ยอะไรกันครับ
ก็จะเป็นพับๆแล้วก็จดบันทึกนะฮะ
บอไหวละ
<laughs> อันนี้ไออันนี้อายุกี่ปีเลยพี่อันปืนนี่
อ๋อแล้ว คือปอมีแต่เปิดเนี่ยละ
หลายอยู่ครับ
ตอนนี้เหลือสลาออบคนเดียว
เป็นกรรมไอ้กรรมกรรมวาจา
สลาแปะนะครั้บเมืองแปะเหลือคนเดียว
โอ
นะสลาออบ
สุด
ของเก่าครับ
นอกนั่นเป็น ปอก้าควงเงิน
พับสาเอาดูไปคร่าวๆนะครับ
แล้ว แม่
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับผมสนใจก็มา
ก็คือ ผมผม
อ๋อ
นั่นได้นะครับ
ก็บอกพูดนะว่าอย่างไรแต่
ครับ
สนใจมาเรียนได้ครับ
ตั้งแต่ผมเข้ามาในวงการนี้
อ่าขอบคุณครับผม
ผมจะพูดเนี่ยเก็บหัว
สลา
ก็จะได้ยินเรื่องเล่าเสมอว่า
จาลาน จาลาน
ไปตามบ้านกับหัวคนเฒ่า
เป็น หนังสือ ใบลาน
เวลามาขายละนี่นะก็บีบสลุงเลยเนาะเอาสลุงมันก็
หนังสือใบลาน
ประมาณนั้น
เอาตีนเขาย่ำเลยเอา
เนี่ย
อันนี้ผมมาหันกับตาเนาะแต่ผมได้ยินเรื่องเล่ามาจะอ่านแต่ก็ครับ
จาลาน นะครับ เมื่อกี้เป็นไออะไรนะ
นุ่ม
ผ้าไอกระดาษสาพับ อันนี้เป็นใบลาน
แล้วมันมันตื่นได้ก็ แต่มันจะแบบเป็นทรง <laughs> มันฉีก
<laughs>
อันนี้ก็
อันนี้ก็จะเป็น
เสียดายนะครับผมผมเชื่อว่า
อะไรนะ
งานศิลปะ
เครื่องเขิน
หัตถกรรม เครื่องเงิน
ขุดลาย
ของบ้านเขาของภาคเหนือเนี่ยเนาะ
กับ เครื่องเขิน
ยังมีแหมหลายช่องที่มันถูกหลอก
ไล ไอเขียนลาย
พอพอผมเคยเคยถามลุงรอเนาะ
สองอันนี้ต่างกันยังไงฮะ
เปิดบอกโอ้นี่ธรรมดา แต่เอามาก็ปิดหลายกิโล เอามากลางแบบ
สวยนะ
ใช่
หลอมเลยเนี่ยโอ้เขาเสียดายขนาดผมเคยไป
เอคนไหนวิทยากรฮะ <laughs> วิทยาวิทยากรอยู่ข้างใน
เอ่อ บ้านบ้านบัวลาย อันนี้ไปหันกับตานะ นะเอา เอาเอาขัน
สวัสดีครับ
ครับ
ขันหลังหลอมเลย
อ่า
เสียดายขนาดแต่ก็ตะมาได้มันไหม้ไปละมันมัน
เครื่องเขิน เขียนลายกับเครื่องเขินขุดลายต่างกันยังไงพี่
มันกลับคืนมาได้ละ นะครับก็เป็น
ต่างกันตรงที่การสร้างลวดลายครับผม
ก็เหลือสลาอยู่คนเดียวแล้วทีนี้
อ่า
อ่า
สำคัญที่ว่าสลาออฟ
ถ้าเป็นเครื่องคืนขูดลายจะสร้างลวดลายบนพื้นผิวด้วยการใช้เหล็กแหลมขูดเนาะ
มีคนมาขอเฮียนด้วยก่อน
ครับผม
แต่ถ้าเป็นเขียนลายก็เขียนด้วยพู่กัน
อืม
เขาบอกอดเนาะเหมือนผมเนาะ
เออเขาก็ตรงตัวของเขา
ไปเฮียนเคยไปเฮียนกับสลาอ้อ
มีเขียนลายกับขูดลาย
ขูดคือการ
ไอ
เกินตอนกันแล้วก็
สร้างลวดลายบนพื้นผิวด้วยการใช้เหล็กแหลม
วัดถ้ำเหมือนกันเนาะ
ครับ
เป็นลักษณะของการขูดขีด
ที่วัดคงสนุกนะครับ
ครับผม
บนพื้นผิวแล้วก็
ผมเลยบอกว่า
ลงสีครับผม
กับนี่ไข่ซื้อควงเงินบัดนี้ไปต่อมาเนอะ
ครับผม อันนี้อันนี้เป็นขูดลาย
ครับผมขูดลาย
เปิดว่าราคาตะกี้กับต้องไปต่อเปิดเพราะว่า
ขูดลายก็จะเป็น
ใช้เหล็กแหลม
กว่า
ครับ ใช้เหล็กแหลมขูดสร้างลวดลาย
กว่าจะได้แต่ละอัน
ถ้าเขียนลายก็จะเขียนบน
กว่าจะอย่างก็กว่าจะปกมันขึ้นก็โอ้ยยาก
ไอ อะไรก็
เขียนเขียนด้วยพู่กันครับผม
เจ็บมือครับถ้าถ้าใจ
ครับ
เขียนด้วยพู่กัน
บอกอดใจมาสู้ถึงถึงถึงสลาถึงสามท่านเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ
นะครับ ตามนี้เลย เขาก็ตรงตัวของเขาแล้วก็เขียนลวดลายเข้าไปบนภาชนะที่เราต้องการ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะถามสลาอ้อมต่อไปขออนุญาตสอบถามโชว์น้องสาวของสลาปีอยู่นะครับ
ขอบคุณครับพี่ จบจากเครื่องเขียนไออะไรนะ อ่า เครื่องเขิน
โอ
มาเสร็จ สวัสดีครับพี่
้เสียงปรบมือด้วยครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นช่างเหมือนกันก็
อันนี้ คืออะไรเอ่ย
เป็นช่างเหมือนกัน
แก้วจืนครับ กระจกจืนครับ
โอ้หน้าเหมือนกันได้ครับ
คล้ายๆกระจกประดับวัดไหม
สลาเครื่องประดับ
ก็คือกระจกประดับวัดนะครับ
อันนี้
อ๋อ
ครับผม
อันนี้สำคัญอย่างหนึ่งเพราะว่าก็เกี่ยวข้องกับโลหะเหมือนกันเนาะเกี่ยวข้องไม่ใช่โลหะอย่างเดียวนะ
เป็นกระจก อ๋อ เป็น
อัญมณีอะไรอย่างต่างๆเนี่ย
ครับ
ลองเล่าให้ฟังได้ก่อนครับว่า
อารมณ์ประมาณนี้เอาไว้ประดับวัด
ไปเรียนจากจากตังใดมา
ครับ
อ๋อ
ครับเชิญครับ
จะมีประดับบนผ้าจ้ะ
สลาแคบหมูทำเครื่องประดับเลยครับโอ้สลาไหนเนี่ย
คือไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ มันก็คือแบบนี้แหละแก้วจืน <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
นะ สักขาลายนะครับ มามุมนี้เป็นอะไรที่รู้สึกเจ็บแทน
สามปีที่แล้วสองปีที่แล้ว
<laughs> สักขาลายก็จะเป็นอะไรนะ ศิลปะการ
แม่นเก่ามันเจ็บเพราะว่ามัน
สัก ลานยันอาคมของคนภาคเหนือนะครับ เรียกว่าสักขาลาย
มันเป็นนี่แหละที่กี้เขาใจต้องเหลือง
หรือจะเป็นกางเกงเหมือนพี่ผู้ชายคนนี้
ต้องเหลืองผสมกับ ทองแดงอย่างสุดแล้วแต่
เรียกว่าสักเตี่ยว
ที่เขาได้มาจากไหนแล้วมันจะเป็นแบบหมีที่มันแล้วเขาทาทาไปซี่แล้วก็ ฝนให้มันคมอ่ะตั้งปลาย
วิทยากรอยู่ใส่สิ
แม่นแม่นไปฝนที่หลังให้มันให้มันคมเป็นเข็มขึ้นมาแต่ว่ามันกับคมต่อเข็มนี่มันจะมันจะมันจะถูกกว่า
พี่สวัสดีครับ นี่ครับ ถ้าสักขาลายก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือ
อันนั้นอันนี้จะเดี๋ยวขวางแต่ว่าถ้าอันนั่นคือจะเซ็ตเอาไปต้มฆ่าเชื้อ
อืมผม
ความ
ผมแปลก
ต้ม
สวยงาม
ใจว่า
มาได้แม่นแล้วก็มาฝน
ลวดลายของเชียงใหม่
นาฏศิลป์เจียงใหม่
แม่น
นะครับ
แข้ง
จบเอกอะไรอย่างครับ
แม่น
เอกดนตรีโอ้สายตรงเลยนะครับ
แข้งไอ้ออดน่าจะเข็มมาเก่าเข็มมาสองร้อยปี
สายตรง นะครับ
อ๋อใช่
ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ
จบเอกดนตรีเหมือนกันเครื่องสาย
แต่ประเดี๋ยวว่าลุก
สักขา
เคี่ยวมันหักไปซีด
ลาย
ดนตรีพื้นบ้าน
นะครับผม
ซักมาได้แล้วก็ก็เก็บไว้
โอ
เร็วขึ้น
้ผมผมบ่มีบุญได้เรียนนาฏศิลป์อยากไปเรียนมากนะครับ
ล่าสุดไปแล้ว ตีมีด
คือเรียนนาฏศิลป์แล้วแล้วแล้วไปแล้วไปจ้างได้ยังไงอ่ะมันคนละ
ครับ อื ม ก็จะเป็นอาวุธ
คนละแบบเลยอ่ะ
หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของมีคม
อ๋อสลาแคบหมูอันนี้เป็นลูกศิษย์สลาแคบหมูอ๋อ
สำหรับ คนภาคเหนือเป็นศิลปะ
เป็นรุ่นน้องแต่เป็นลูกศิษย์เหมือนแล้วก็
คนเหนือการตีมีดตีดาบนะครับ
ผมกำลังงงว่าเล่นดนตรี
อือฮึ ตามนี้เลยครับก็จะมีใบมี
แล้วมันไปแปลงเครื่องประดับนี่มันยังงงนะแต่ถ้าว่า
อ่า เอาไว้สำหรับใช้งาน
มันมันต้องมีพื้นฐานเนาะ
ครับพวกมีดอะไร
แล้วทีนี้อ่ะสำคัญเลยว่า
สถานนี้ก็คือน้ำส้มคั้นไม่ใช่
สลาจะเขียนสอนพื้นฐานของเขาครับ
<laughs> ไม่ไม่เกี่ยว
น้ำส้มคั้นเป็นของโบราณ
อ๋อ
เหรอ
ไม่ อันนี้ อันนี้เขาขาย
เอาเหรอ
<laughs> อ่า เคี่ยนไม้
เนี่ย มาคัดกระดาษทรายวัว
อืมฮึ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
อ่าฐานนี้เป็นฐานอย่างครับพี่
มาเ
อันนี้เขียนไหมครับผม
อ๋อ
เปิ้ลเอาไว้อย่างครับ
อันนี้กำลังเขียนเล็กจานกันครับผม
อ่าฮะ
กำดีๆกำ <laughs> เออนั่นแหละ
ครับส่วนใหญ่ที่ทำนี่เป็นเครื่องเงิน
อ๋อตัดไป
ทองยากกว่าครับ
ก็จะมีความประณีต
ก็เสียเวลาหน่อยถ้า
ทองกับเงินนี่อันไหนยากกว่ากัน
คัดกระดาษทรายดีก็งานก็ออกมาดีอ่ะ
โลหะสองชนิดเนี่ย
อืม
ทอง
ครับอุปกรณ์ก็จะเป็นนะครับ
ทองมัน มันอ่อนกว่ากัน
โอนไปเลย
มันอ่อนกว่าเนาะ
ส่วนใหญ่เปิ้ลเอามาทำนี่เปิ้ลเอาไว้แปลงอะไรนะครับพี่หู หูซึง
เวลา
งานกลุ่ม
เนี่ยครับ
มันจะแตกต่าง
เป็นงานแบบ
กึ่งไม้
ผมอู้เนี่ยผมยังมาหันผลงานนอกเลยครับ
งานครับผมงานเขียนไม้เป็นทุกอย่างเป็นว่าเป็นเครื่องดนตรีหรือ
พอดีผลงาน ไอ้ผมไปเดินไปดูละผลงานสลา
ทุกอย่างที่มันกลมอะครับ
อ๋อ
ห้องผมก็คุ้นเคยผลงานสลาผมก็คุ้นเคยละแต่ว่าของ
กลมและมีลวดลาย อืมฮึ
ของสลาปีเนี่ย สลาปีทีปีเนี่ยผมยังแบบเคยเห็นเตือน
เนี่ยครับเขียนไม้
เดี๋ยวต้อง
เขาเรียกว่าเขียนไม้
นะครับ
เหมือนกับการกลึงไม้แล้วก็มาทำลวดลายบนไม้อีกทีหนึ่ง
แขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาแอลในงานนะครับอยากจะเห็นผลงานนะครับ สามารถเข้าไปดูในซุ้มได้นะครับในแต่ละซุ้มได้เลยนะครับเดี๋ยวคำถามมีเวลา
ครับ อารมณ์ประมาณนี้ครับ อือฮึ ชมจากเคี่ยนไม้เสร็จเมื่อกี้จะเป็นองค์ไม้เสร็จก็จะเป็น
แบงค์
แกะ พระเจ้าครับ
อ๋อเปียว
เป็นที่เขาปั้นลาย
อันนี้คือปั้มปั้มเข้าไป
อันนี้ก็จะเป็นศิลปะของทางล้านนาครับ
ตอกเข้าไปใน
การแกะสลักองค์พระ
ผมถามหน่อยหนึ่ง เวลาเขาเขาตอก
อือฮึ
แล้วตอนตีนี่เอาอย่าง
ตอก เข้าไปตอกหลักมันเข้าไปบนดาบเนี่ย เล็กจะต้องห้อนก่อน ถ้าบ่ห้อนนี่มันเข้า
อ๋อคือแกะให้มันเป็นเกลียวเลยนี่นะ แกะ
อ๋อตอกตอก
แกะเข้าไปเป็นรูแล้วทำให้มันเป็นเป็นก้นหอย
ตอกเล็กแดงเลย ถ้าตอกตอนเล็ก บะแดงนี่ถ้าเข้านี่แสดงว่าเล็กเข้าบะแกงเนาะ แล้วเนาะ
สลาดุลขันครับ
แสดงว่านี่เล็กเปิดผีเนอะนะเอาโลโก้ไปตอกตอน
ภาษา คำเมือง พานในภาษา
ตอนเล็กบะห้อนนี่ โลโก้แล้ว
คำเมืองเรียกว่าขัน
เออประเจเล็กประเจดาบแล้วนะแสดงว่านี่เล็กดีอันนี้โฆษณาได้เลยนะเล็กเล็กดี
ครับ ก็เป็นการดุลขันก็คือศิลปะการทำตอก
ถามหน่อยนึงครับ
ให้มันมีลวดลายเป็นลายดอกเป็นลาย
อ่าทำวัตถุดิบ ในการตีดาบ
อ่า
สลาเปียวใจเล็กจาก
นั่นแหละครับ <laughs> ให้มันเป็นลายอ่ะ นี่คือการดุลขัน ทำให้มีลวดลายที่สวยงามขึ้น
เล็กแหนบ
บนภาชนะที่เรียกว่าขัน
มันขายเป็นกิโลนะครับหรือว่าไงครับ
ครับผม วิธีการทำเขาก็จะเอาไปวางไว้ข้างบนอย่างนั้นแล้วก็ตอกเอา
อ๋อเล็กแหนบได้ทุกชนิดเลยได้
ปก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  ก็จะ
จึงเป็นห้องเล็กแหนบเลยมันก่อน
ให้มันมี
อ๋อแหนบอ๋อแหนบรถยนต์เลย
ลวดลายแบบนี้
อ๋อ
อ่าฮะ ครับและแล้วก็ และแล้วก็ได้ของกินมานะครับ
อ่า ครับ แล้วก็
น้ำชมฮะ
เอ่อ
ครับ อ่า ต่อไปก็สลาดุลโลหะครับ
เดี๋ยวผมวนมาถาม ถามสลาออกต่อครับ
เทคนิคมันดาเลย์
เคย
ก็จะ
ไออย่างที่หันปุ๊บเราพูดเลยว่าเป็นของสลาออก
เป็นเอาไว้ ประดับสถานที่หรือประดับขอบกระจกต่างๆนะครับ
มีโลโก้ก็เปิดก่อน
ก็นี่แหละ
อ๋อ
ดุลโลหะ
เออเหมาะนายไปผู้ทำ
อันนี้น่าจะเป็นแผ่นเงินมั้ย
เออเงินที่หนึ่ง
อือฮึ ก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็จะเอามาดุลเหมือน
ใส่จื่อไปเลยว่า
เหมือนไอ้ดุลขันเมื่อกี้แต่อันนี้จะเป็น
พัฒนพงศ์ ผู้ทำ นามสกุลผู้ทำเดี๋ยวพอวันหน้าเขาจะเข้าใจว่า
ดุลแผ่นโลหะที่เขาเอาไป ทำเป็นเครื่องประดับ
โอ้ปอสลาม นี่นามสกุลผู้ทำเอ๊ะ
ครับ อะ
เสียงดูคอแห้งๆ
บ้านไหนนี่เราไปซ่อหาสำมะโนครัวคือเป็น
อะไรสิ
กินไหมไม่กิน
คนเนี้ย
เอาเอาไว้ก่อน
โอเค
อ่าส่วนใหญ่ก็ใช้ชื่อครับกับ ชื่อ
ฮะ
น้ำหนักเงินก่อน
เอาไว้ก่อนไม่มีอยู่จริงค่ะ
ใส่พศ
เอาไว้ก่อนไม่มีอยู่จริง <laughs> จ้ะ
เพราะว่ากูกินหมดก่อน ล่ม
อ่า
แปง
ใจใจ
ที่กระดาษ
แม่แม่แต่อันนี้อันนี้สำคัญนะเพราะว่า
อันนี้ก็จะเป็น
สมัยตะกอนเนี่ย
ที่กระดาษ
เขาบ่า คือ
เป็นร่ม
สลาช่างศิลปินบ้านเขา
นี่คือร่ม
บ่าบ่มีวัฒนธรรมของการ
อันนี้ทีฉัตร
ใส่ ลายเซ็น การใส่จื่อ
อารมณ์ก็จะรู้สึกว่าน่าจะ
มันเป็นวัฒนธรรมตะวันตก สมัยตะกอนก็แปลงก็แปลง
เอาไว้ใส่ในขันพิธี
ไผ่แปลงก็แปลงไป
ต่างๆ เอาไว้ไหว้เอาไว้อะไร <laughs> ใช่ไหม
สลาคนนี้ก็จะหู้กันเองจะพอออกว่านี่นี่ลายนี่ของบอกครูนี่แต่มีการ
<laughs> ใช่ไหม
จะใส่จื่อหรือใส่อย่างเข้าไป
ครับ มา
ถึงแม้จะเป็นถึงแม้จะอยู่อยู่เชียงใหม่แล้วเราก็ไม่รู้ค่ะประเพณีนะเขา
อ่า ใส่จื่อไหมก็ครับ แม่นแม่น คือใส่จื่อคนทำอย่างเข้าไปบางบางอันเขาตอก
สลาตัดลายผ้า
ปะท่อกาล่างทองเนาะ
จะบอกว่านี่คือผ้า ผ้าเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่าตอกกาไว้
มันตรงเท่าตัว
อ่าอันนี้คือคือพูดว่าเป็นที่นี่ที่นี่ที่นี่
แต่ว่าต่างลวดลายแค่นั้นแหละ
ใช่
เป็นการ อันนี้
อัน
แต่นี่เอาไว้
อันนี้ผมว่าสำคัญ
นี้
ทำเป็นธง
มากเพราะว่า หลายๆอย่าง
อ่า
งานหัตถกรรมหลายๆอย่างที่ผ่านมารุ่นเก่านะมันจะแบบมี
น่า น่าจะ <laughs> แต่รู้สึกรูมันเล็กมากเลย
โลโก้จะมีจื่อจะมีอย่างเลยแต่พอมายุค
ถ้าเทียบถ้าเทียบจากนิ้วผมนะ
ยุคสองพันห้าร้อยเป็นต้นมาเนี่ยมันจะมีหมูเนี่ยอยู่คล้ายๆเป็นค่านิยมที่ว่า
รูเล็กกว่านิ้วผมอีกอะ แต่อันนู้นยังดูรูใหญ่นะอันนี้รูนี่ถี่ยิบเลย
จะต้องบอก
และเป็นลายดอกไม้สวยงาม
แบรนด์บอกจื่อบอกสลาเข้าไปอย่างเงี้ยเนาะ
รายละเอียดมาก
แมน
นะครับโอเค
ค่าเขาบางด้วยแหละพูดถึง
แล้วก็สลาปีเหรอ ไออย่างตี
ครับ <laughs> สลาตัดลายผ้า
จะหันเลยว่าโอ้นี่ฝีมือสลาปีคนนี้แน่นอนอ่ะ
ไปเราไป
ลองบอกความโดดเด่นของงานเขาหน่อยละครับ
ขูดคำ
ยาวของยาว มีปีกเออ ทีนี้จะมีปีกจากข้างหน้าแล้วก็ตัวยาวเลย
อันนี้ขูดคำ ครับ
อืม
สนใจรับสักอันไหม <laughs> สวยงาม นะครับ
อ๋อเรียนแบบเรียนแบบของโบราณ
เมื่อกี้จะเป็น
อ่า
ไอ้ถ้าเป็นฐานนู้นอันนี้จะเป็นอะไรนะ ขูดลายใช่ปะ อันนี้เป็นขูดทอง ลายทอง
เข้ามาประกอบโอ
อืม้
น่าสนใจเดี๋ยวผมจะไปแอลเดินช่วงบ่ายผมจะเข้าไปพอ
ศิลปะเขาผสมผสานนะฮะ
ครับอ่ะสลาแคบหมูแล้วครับอันนี้ก็ สลารูปดาบนี่ก็มีหลายคนนะ เนาะครับก็มีหลายคนแต่ละคนผม
ประมาณนี้ ครับผม
ผมก็พอรู้จักบางคนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสลาแคบหมูเนี่ยมีอะไรอย่างเป็น
รูปดาบ
สัญลักษณ์หรือมีอะไรอย่างที่พอแล้ว
<laughs> จริงๆที่มานี่งานเพื่อเพื่ออันนี้เลย
นี่สลาแคบหมูแปลงได้บ่
อันนี้คืออย่างพี่
ปลายอย่างนะครับแต่ว่าถ้ามันหันปุ๊บมันก็จะ
รูปดาบ
มันเหมือนมันเป็นลายมือเนาะครับมันยังเป็นแบบเก่าอยู่
ก็จะเป็นศิลปะ
ลายมือแต่ละคนแต่ละคน
เพราะว่าคนล้านนาเมื่อก่อนเขาใช้ดาบเนาะ
มีแต่ลายนี่ก็ การจริตมือแต่ละคนก็เหมือนกันการเก็บลาย
ใช่ แต่ดาบ
ข้างนี้การละเอียด
เขาก็จริงๆดาบจริงๆของล้านนาไม่ได้ปลายแหลม
ในพวก การเก็บผลงานนี่เก็บยังไงครับ
ดาบจะเป็นปลายมนๆคล้ายๆปลายดาบของซามูไร
รอยลาย
จริงๆดาบซามูไรก็เพิ่งเอามาทำให้ปลายแหลม
อ๋อ สร้างไฮไลท์ให้มัน
อืม
เพื่อใช้ในการแทง แต่เมื่อก่อนนะใช้ฟันอย่างเดียว
อืมใช้ตัวไอ้เนี่ยเหรอ
ใช่
ใช้ตรงขอบขอบ
มันยังไม่ได้ตัดฉากไง
นูนขึ้นมา
พอนานวันเข้าก็บอกว่าประวัติศาสตร์อะ
มันมี การเลียนแบบ
ในเมื่อมีการฟันเสร็จปุ๊บ มันก็ต้องมีอะไรที่สามารถกันคมได้
ครับ
ก็คือชุดเกราะ แล้วพอมีชุดเกราะเสร็จปุ๊บถามว่าจะทำไงให้แทงเข้าเกราะ
ส่วนใหญ่ หลายๆท่าน
มันก็ต้องทำ
ก็ทำงานเลียนแบบของเก่าเนาะแต่ยังก็
เอาดาบอะเอาหอกมาผสมกับดาบ
ก็ก็ก็ถือว่าเป็น
อืม
อ่า หอกมีปลายแหลม
เพราะว่า
ดาบมีปลายมนเขาก็ต้องเปลี่ยน
ของเก่ามันหาค่อนข้างยาก เนาะหาค่อนข้างยากแล้วคนก็เริ่มโหยหา
อาวุธให้มันสามารถ ทะลุทะลวงหรือว่ามีแอค
โหยหา ก็พยายามคัดลอก
ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ มี damage ที่รุนแรงขึ้นก็คือเพิ่มปลายแหลมเข้าไป
ลอกหรือเก็บ เก็บรูปแบบของเอามาไว้
เพื่อสามารถให้มันแทงให้มันทะลุเกราะได้
แล้วผมเชื่อว่าในวันหน้าเนี่ย ถ้ามันจะแตกยอดออกไปหรือมันจะพัฒนาต่อไป
เฉียบ นี่แหละ
มีมีพัฒนาการ
อารมณ์ประมาณนั้นครับ
ครับและคำถามสุดท้ายจะถามทุกท่านเลยก็คือว่า ในในในฐานะที่มาอยู่ที่สลาแคหมูละ
จ้ะ
อย่างตัวเชื่อมมันจะเป็นมีส่วนผสมของทองเหลืองด้วย
สลาแคหมูมองว่า
เพราะว่าทองเหลืองมันจะละลายเร็วกว่า
สลา
ทองแดง มันก็จะทำให้ประสาน
ในมุมมองของสลาแคหมู
ทีนี้ก็เราก็เผาตัวงานให้ร้อนก่อนครับ
ต่อไปในอนาคต ควรจะเป็นจะใดหรือว่าควรจะได้รับการสนับสนุน
ประสานเหมือนเวลาเราเชื่อมสายไฟ
ใช่ครับ
จากอะไรอย่างพ่อ
ก็เผาตัวงาน
เชิญ สลาจะอยู่ได้กับน้องผู้บริโภค
ให้สีมันเริ่มได้ไฟประมาณนี้ครับ สีมันเริ่ม
อ่าทุกอ่าทุกคนได้ยินแล้วเนาะ
ส้มๆชมพูชมพู
นะครับทุกคนได้ยินแล้วนะครับเพิ่นบอกว่าสลาจะอยู่รอดก็ต้อง
ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้วางลงไป
อ่าหมูเฮาตีมาแอลนะครับ
ปึ๊บมันก็จะวิ่งไปเลย ปึ๊บมันก็จะวิ่งไป
ครับแต่จะดีนะเลยหน้าบุญกับแต่เจ้าผมอุดหนุนสลาขมูไปละ
แล้วก็จะอยู่แค่แนวที่เราทา
จะเป็นคำตอบเดียวกันหมดเลยนะครับ ที่นี่ผมขอถามแตนอันนี้นี่อันนี้เป็นอคติอคติกันเป็นว่าความคิดส่วนตัว
อืม
ในเมื่อสลาบอกว่า สลาจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อ มีคนมาบริโภค
อืม
ในฐานะผู้บริโภค ถ้าผู้
อะไรนะรวมกันได้ห้ารวมกันได้หกรวมกันได้ห้า
ถ้าผู้บริโภครอเมินนี่จะยังไง <laughs> อันนั้นมันต้องเป็นปัญหาของตั้งศาลานะครับ
เครื่องประดับโบราณ
เพราะว่า อย่าเลยว่าตอนนี้
อ๋อก็จะเป็นกระจุกกระจิกถ้าเป็นยุคปัจจุบันเขาก็เรียกว่าอะไรนะ
ศาลา ศาลาถูกใจไหมครับศาลาน้อยศาลาน้อยกว่าศาลาน้อยกว่าตู้น้อย สุมาร์ทนะครับ
gift shop
เพราะว่าตอนนี้ศาลาที่เราฟื้นฟื้นงานโบราณขึ้นมานะครับมันยังมีจำนวนที่น้อยกว่าผู้บริโภค
เงินหอเงินนครเชียงใหม่
demand supply บัดค่อยสอดคล้องอุปทานด้วยอุปสงค์นั่นแหละ
มีนามบัตรด้วย
คือว่าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พอ ใครแค่ได้งานแบบเนี้ยมันก็ต้องมุ่งมาสู่ศาลาคนนี้คนเดียว
เก็บนามบัตร
คนหนึ่งสั่งสี่ชิ้นห้าชิ้น
เอาไว้บอกต่อ
แต่ศาลาทำทำคนเดียว
ครับเป็นการทำเครื่องประดับ
ถ้าสั่งสิบคนมันก็ จะไปต้องรออะต้องหมุนกันไปอะครับ มันก็จะเมินหน่อยก็
อืม คือ ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว คูปองหมด
แอะ
<laughs> เย่ <laughs> คือเขามีคูปองไง
แต่เขาบอกว่า
เรา เราก็แจ้งวิทยากรเขาบอกว่าอะไรนะ
โอ้มันหมดอะค่ะ
คูปองหมด ขอบคุณค่ะ ป่านำไป นำไปนะฮะ มาเขามีอะไรบ้างนะฮะ มีวุ้นเส้นมียำ เอาไหม
เดี๋ยวเขาหาว่าหนูกินเยอะ
ก็กินไปสิ <laughs> ว่าอะไรก็กินไปสิเมโถ อันนี้ครับเขาเรียกว่ากัดมั่วฮะ กัดมั่วครัวแรงครับ อันนี้กัดมั่วครัวตอน <laughs> กัดมั่วครัวตอนฮะ เพราะเรากินมาตอนเราไม่ได้กินแมลงนะ ครับ ข้าวเงี้ยว เฮ้ยเป็นข้าวที่น่ารักมากเลย
ข้าวอะไร
ฮะ
ข้าวอะไร
ข้าวเงี้ยว
แต่ไม่รู้ว่าถาดจะมีอยู่ไหม
จ้ะ
ยังไง
ข้าวเงี้ยว
แล้วถาดมันอยู่ไหน
ฮะ
เขาหา เข้ามายัง
เออนั่นดิ
เข้ามาไม่เจอถาดเลยนะเจอแต่คนหลับ
<laughs> ไปถามไปถามเอา ไงก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
ล้ำขนาด
ได้อะไรมามั่งเนี่ย น้ำแข็งใส ยำวุ้นเส้นหมูยอ น้ำลำไยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
น้ำแล้วก็น้ำเงี้ยวที่อยู่ในท้องอยู่
คือมันมันหวดน้ำเงี้ยวไปแล้วถ้วยนึง
ไม่รอหรอก <coughs> หิว
จ้ะ
ในช่วงระหว่างรอรอยเนี่ย ก็กินไปกินไปตลอดจนหมดเลย
สวย
มีอีกไหมอ่ะ
อะไร
มีอีก
อะไรมีไหม
น้ำเงี้ยวพริกไปแล้ว
หมดแล้ว น้ำเงี้ยวหมดแล้ว
ดูหน้าหนูด้วย
<laughs> น้ำเงี้ยวหมด
เด็กกำลังโต
เออกินกินไปเถอะ